โยโยโยบายบังตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night ครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาตี 2ตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้ทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลอันดับ 5 เลสเตอร์ 30 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 21 เกมล่าสุดบุกแพ้ฟูแล่มมาเละ 3-5 นะครับดินสมิธยังหมดสิทธิ์ใช้งานเคเรชีอีเฮียนาโชครับคืนนี้เกมรับก็วอลฟาร์กับชากาโยโซยุนชูเหมือนเดิมนะครับตรงกลางวิลเฟรดเอนเดดี้กับยูริเตลิมันส์ที่เหลือแนวรุกนำโดยเจมมาดิสันฮาวิบานนะครับเตเต้กองหน้ายังเป็นตัวเก่าอย่างเจมี่วาร์ดี้เหมือนเดิมนะครับในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลครับ62 แต้มจากการชนะ 18 เสมอ 8 แพ้ไป 9 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 1-0 ครับเยินคล็อปยังหมดสิทธิ์ใช้งานตีอาโกเซฟานบายเซติชมีบ๊อบบี้ฟีมิโนนาบีเกต้าพวกนี้ยังเป็น list ตัวเจ็บอยู่นะครับ11คนแรกที่คาดว่าจะลงครับประตูลิซงเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเทรนต์ทางซ้ายเป็นดูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์ก็น่าจะยังเป็นโกนาเต้กับฟานไดนะครับตรงกลางน่าจะเป็นฟาบินโยเคอร์ติสโจนหรือไม่ก็เฮนโดนะครับแต่อีกสูตรหนึ่งเนี่ยอาจจะใส่โคดี้กักโป้ลงมาเลยนะครับแล้วส่วนข้างหน้าก็เป็นซาร่าโชต้าและหลุยดีอาสโดยดาวินนุนเยสยังต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรองครับเกมแรกที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อแน่ครับโดยสถานการณ์ของเลสเตอร์จากนี้ไปก็สำคัญสุดๆทุกเกมในการหนีตกชั้นนะครับเพราะสถานการณ์นี่สุ่มเสี่ยงมากครับในขณะที่ลิเวอร์พูลสถานการณ์ล่าสุดในการแย่งแชมเปี้ยนส์ลีกตามหลังนิวคาสเซิลและแมนยูอยู่ 4 แต้มแล้วเหลือ 3 เกมเท่ากันทั้ง 3 ทีมแล้วนะครับดังนั้นลิเวอร์พูลลงเล่นเป็นนัดที่ 36 ก่อนครับนั่นหมายความว่าก็ต้องชนะในเกมนี้เหมือนกันนะครับในการไล่จี้โอกาสกับการไปแชมเปี้ยนส์ลีกครับดูแล้วปัญหาเลสเตอร์คือเกมรับเลยครับนัดที่แล้วเจอฟูลแลมยังโดน 5 เม็ดแล้วลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจนะครับชนะมา 6 เกมติดในลีกดูแล้วเกมแบบนี้เลสเตอร์ไม่รอดครับลิเวอร์พูลจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับให้เชียร์หงแดงลิเวอร์พูลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย